กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องพบพ้อกับ
ใจอัน งาม
ช่องน้องคำอีกแล้ว มาหา คู่สมรสใหม่มื้อนี้ ออกมาเยี่ยมคู่สมรสใหม่พี่น้องเอ้ย จักคู่เพิ่นไปไส
ครูกับที่เพื่อนแล้ว
อ้าว
แล้ว
แต่งงานกันแล้วบ่ได้อยู่นำกันบ่ยาย
ก็
อ้าวพี่น้องพังกันเด้อ แต่งงานกันแล้วบ่ได้อยู่นำกันนะ เพิ่นแยกบ่อนอยู่ เฮาบ่ได้ฮู้ได้ว่ากินดองมื้อนั้นน่ะเฮาบ่ได้มาซ้ำฮะ
อ่ะก็ยังว่านั่นอยู่นั่นเด้ ยังบอกขึ้นเด้
โอ้ยยายแต่งงานพี่น้องเอ้ยบ่ได้มางานเพิ่นซ้ำ <laughs> มื้อนี้ก็เลยสิมาสิเบ็ดนำเพิ่น เจ้าอายุจักปีละยาย
เจ็ดสิบ
<laughs>
เจ้าบ่าวนั้นหาสิบ
จะว่า
หาสิบเอ็ด
จะว่าหาสิบเอ็ดฟังกันเด้อพี่น้อง อะยายของอีหยังนี่ติ คือบ่เฮ็ดเฮ็ดปลอมอันนี้นะ เจ้า หุยแล้วอันนี้เลยเด้
เบ็ดใหญ่โพ
เจ้าบ่ใส่อันนั้นนั่น
เบ็ดใหญ่ใหญ่โลก
เบ็ดก็ใหญ่ใหญ่นะ
นี่ตรงนี้หน่อยชั่วกันชั่ว มันก็รู้จักเด้อมันนี่มันเบ็ดใหญ่ครับ อย่าเบ็ดน้อย
สิให้ให้ผู้สาวเพิ่นพาสิ
เบ็ดเอาเบ็ดน้อยอันนี้นะเบ็ด เอามาให้ดวงใหญ่โพด โอ้ยมันดวงใหญ่
เบ็ดเบ็ด
นั่นเบ็ดดวงน้อยยังเสียบอยู่ในบ่อนนั้นครับ
สิเบ็ดกับหญ้าพาออกงาน งานดองเพิ่นก็ฮอดบ่ได้มา
ข้างมันเสียบอยู่แล้ว
งานดองใหญ่ฮอดบ่ได้มาซ้ำ เบิดงัวจักโต
มาตัวนึง
เบิดงัวตัวหนึ่ง
เปียกไปไว้สร้างรักอยู่ล่าง อุ้ยโทษเอง
แต่ได้กินครับ
เบิดงัวตัวหนึ่งมาพี่น้องเอ้ย ใส่แนนมาพอยามเฒ่าเนาะยายเนาะ ใส่แนนมาพอยามเฒ่าพี่น้อง บ่เอาแต่แล้วยายเอาปอบใส่สุดนี่ เอาเกือบขาดเอาหน้าใส่แต่หัวมันตก จิบลงเลิกๆเมียให้ป้าน้อยกินนะบ่นะ
บ่ได้ซับ
อืมบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
ดวงง่าย
แบบนี้บ่จะสิสู่สามีกินไหม
ดวงดวงง่าย
ฟังกันด้วยพี่น้อง
นั่นนี่มันออกมาเลย
ผู้สาวเพิ่นสิสู่สามีเพิ่นกิน
ปลาซิวคือลายแต่แบบแต่เก่าคือมีปลาซิว
เอาเอา เอาแยงน่ะส่วนเอาผักซีอิ๊วไปหมก
ถ้ามีสะดุ้ง
เอ้ย
มาสะดุ้งมาช่วย
สะดุ้งข่อยก็มีอยู่นะอยู่เฮือนเอ้ย
สะดุ้งมาช่วยมาแช่ไว้ในเดียววัน
น่าสะดุ้งมาหย่อนลงเนาะ
มื้ออื่นถ้าสาวมาดินน้ำเจ้าเด้อ
เอาออกมาเด้อ
ห้ามนะโห้ยใส่
เออเอาออกมาเดี๋ยวมาวานอันนี้ลงเลยก็เอาอันนี้โยกแล้วโคลงทางประเด็น
แม่นแม่นแม่น
ลูกมันนะมาโคลงเลยก็
อืม
มากินนะพึกๆเลยเงาอื้อเงาอื้ออะโล มันเบ็ดไงเบ็ดน้อยนะตอกเอาตอกเอามันสวบอยู่เห็นเบ็ดไงมันบอกกินนี่ ได้เบ็ดไงแต่มาเบ็ดเป็นน้อยนะ
เอาไม่ให้เอื้อยหน่อย
ได้ไปเอาไป
สิไปขายมันสิทำเลย
คืน
มันบ่ได้
ก็เอาไปย้ามันครับมันถั่วจักมัด โอ้ยนี่ของเงินหลังมาเลยนี่เลยจะไปเคี่ยวเอาเงินเขาแล้ว เพิ่นก็พากันอยู่ไฮ่อยู่นายแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่าก็แต่งงานของสองสามมื้ออันนี้ สองสามมื้อขึ้นหลัง ขู่จะไปใส่ยายอยากเบิ่งขู่จะดิ
จักไปใส่ไปห้าหลอบาท
อ้าวเดี๋ยวนั้นบ่ต้องอ้าวเด้อกันขู่หาเราบ้านนะเด้อ
ว่ากินเหล้าบ่
ห้าหลอบาท
โอ้ขู่หาเราบ้านพี่น้องเอ้ย
เนี่ยกินหลอดอีกแล้ว บ่ได้เบ็ดไง
ใหญ่เนาะ
ถ้าว่าเบ็ดมากหน่อย เอาลงไปเห็นได้อีกมันสิไป
อ่ามันสิไปแล้วเอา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 
อันเงี้ยงๆเอาถ่ายแล้วแม่
เอาคืนนะมันสิไป
เฮ้ยรถหมดแล้ว
พี่น้อง ได้แล้วปลาพี่น้องเอ้ย
เอาคืนจะนำมันสิไป
แต่ป้อนลูกชายเคยแล้วโอ้หมานเติบได้ มาติดกับผู้สาวเพิ่นก็มานอยู่ได้พี่น้อง
นี่ปะเบ็ดหมากใหญ่ก็กินอยู่
มันหมากงานบ่จะกิน
เฮ้ย
นี่กินอยู่หมากใหญ่ก็
หมากหน่อยมันสวบมันสวบ
ติดติดพี่น้องเอ้ยมานอยู่ มานอยู่เด้อปาน
ปลาตัวเดียว ปอลูกคูณกินไข่มดแดงบ่ได้จังน้อย
แต่ก้อนมาผุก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 มาได้ ว่ามันว่ามันก็บ่ได้กินจะว่านั่นที่เห็นใส่กงมันปุ๊บ
หาแนวใส่ก่อน
แล้วคุมาอีกใส่คุ คุตั้งไว้ใช้
น้องตอนนี้ก็ลงมาสวนพี่น้องเอ้ย มาเก็บเล็มเอามากระโพด จักมันสิเป็นอะไรแหละ เล็มเอาเมื่อก่อน เอาเมื่อห่อกาบ มากระโพดกับหมากปลายมันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไห้นี่ก็กำลังเป็นหมากเนาะแต่ยังบ่ได้เป็นใน กำลังเป็นหมาก ยังเป็นหมากแต่ยังในยังบ่เต็มที่อีกเนาะ ตัวนี้คือเราปิดแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเราสิเล็มเอาเมื่อห่อกาบเนาะ ยังเหลือให้หนึ่ง พี่น้องตอนนี้พอกับลูกนะพอ พอกับลูกฮะ ป้าผู้พอกับลูกมาถึงได้นะอุ้ย หอบลูกผูกม้ามาแล้วบัดนี้ แกลูกแกเต้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกับพาลูกไง ลงพายตรึนตรึน ย่านเป็นย่าน โพดมากระโพดพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอา ย่านนะไว้ไว้ นี่แหละคอยได้เล่าอันนี้ให้พ่อนะ ยูหยายูอันนั้น
พันบาท
แม่นติ หมันเนาะมันหมันเลย ก็สิบ่ฮักง่ายดอกเป็นเล็กนี่
อย่าอย่าอย่างงงเฮ ได้ค่ายงงเบิดแล้วซิมมะลิ
อ่ะพี่ลูกมาพี่มาพี่ไว้มา น้ำสิปักนั่น ป้าใบกระโดนอ่อนๆพี่น้องเอ้ยงามมาเลย ใบกระโดนอ่อนๆเลยสวนมะกะโพดอันนี้ สวนมะกะโพด ทางนั้นสิเป็นสวนมะกะโพดหญ้าข้างนั้น หญ้าที่เฮือนหลังนั่นแหละ ที่น้องคำไปนั่งลิ้นน้ำเพิ่น ตะกี้เป็นน้องบัวน้องเท่านั่น ปล่อยคิวสิโดดน้ำใส่มะกะโพดบ่มีไผเฮ้ยละปดแล้ว อะไรพี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้เด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปสบายดี ลมแห้งรีถึนๆนี่มามาลูกมาสิลมนะมา มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ จิ๊กจิ๊ก กิ๊กกิ๊ก อุ้มเอาลูกอุ้มเอา อุ้มเอาอุ้มขึ้นอุ้มขึ้น เอามาให้ไอ้เสือซะคิวบ่ขี่มีแต่อยู่กับอยู่